มันก็ไม่ไหวของท่านอดีตแอดมินไว้ที่นี่เราก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้มีโต๊ะไม่มีเตาย่างอาหารให้ และก็มีพัดลม
โอ้โห
และก็มีวิวดีๆบนชั้นดาดฟ้า และก็มีหมูเกิดด้วย
เฮ้ยมัน auto สร้างอย่างนี้นี่เอง
เออแต่ว่า auto สร้างบางอันจะใช้
ใช้เวลาใช่ปะ แล้วก็ lag ด้วย
เออ
โอ้โห
แต่ก็ใช่มันแหละเขามันทำเราหลุดออกจากเกมเลยว่ะ
เนี่ยดูมันกำลัง
แค่ไหน
auto เลย
ไอ้ไหวสร้างอะไรอ่ะไปด้วยไปด้วยไปดูด้วย
อ่ะ
ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวจะสร้างบล็อกก่อนนะหมายถึงบล็อก warp เราอะ
ไอ้บล็อกยังไม่วาร์ป
สร้างอาณาจักรอยู่ โอ้โหมันก่อสร้างงี้เลยเหรอ นี่คือความเทพของเกมนี้
ใช่ มันจะมี
โอ้โดน damage ตัวเอง บ้านที่ไม่สามารถอยู่อาศัยได้จริง
ไอ้ปราสาทลอยฟ้ากันเหรอวะ
เออมันลอยคว้าซะจนหนาวเลย หนาวมากลงใต้ดินก่อนดีกว่า
เว้ย แต่แต่ว่าปราสาทของไวน่ะ
<laughs> อยู่ไม่ได้
ก้าวพลาดทีก็เกิดใหม่แล้วไว้
<laughs>
นี่สินะที่ไวบอกว่าปราสาทเทียนี่ต้องมี jetpack
เออ ไม่งั้นนายไม่สามารถออกมาเดินแถวนี้ได้นะ
แย่ไว้ตกทีเดียวไปเกิดใหม่เนี่ยแล้วแม่งเสือกเป็นหิมะกับน้ำแข็ง
ไว้สำหรับเยี่ยมชมเท่านั้น ไม่บอก
เนี่ย
<laughs> สิ่งไร้ประโยชน์ชัด
ไอ้จบแล้วไอ้จบแล้วไอ้แต่ฉันบนเยอะ ของให้สำรวจเยอะๆ
ๆเฮ้ย
มันพอๆมันพอๆกับบ้านเราเลยแค่ของไวมันใจว่ะ
บ้านจ้าใช้กี่บล็อกอะ บล็อกทอง
บอกเดียว บอกเดียว
เดี๋ยวอันนี้3บล็อกเลยนะ
บอกเดียว ถามพกเลยเหรอถามพกเลยเหรอ
โอ้ ไม่น่าเลยมันเก็บกลับได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว มันก็มีเยอะนะมันก็มีเยอะนะ
เฮ้ยมันสามารถเก็บกลับไปตั้งที่อื่นได้ปะ
ก็แย่แล้วไว้มันไปตั้งที่อื่นได้แต่มันเก็บ เอ้ยมันเก็บกลับได้แต่ว่า ของอยู่ข้างในอะไม่มีทางหายไปหรอกนะ
<laughs>
ให้ขอขโมยวิทยาการประตูหน่อยนะ
เฮ้ยอยากได้โล่มานานแล้ว เก็บโล่ดีกว่า อืม อ่ะเอาหลอดไฟด้วยขโมยขโมยให้หมด
ไหนขอดูหน่อยที่ประตูสร้างไง ประตูเขาสวยมาก มันเป็นประตูจากขนมขิงเอาไว้
อ๋อบล็อกน้ำแข็ง
อ้าวแล้วเราเรียนเรามันไปอยู่หมวดไหนกันแน่เนี่ย
เฮ้ยมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
หรือว่าเราต้องเติมชนชั้นสูงนะเพื่อปลดล็อกประตูแบบนี้
จ้าแล้วทำไงถึงจะหายหนาวอ่ะ
ไวคิดว่าไวสร้างปราสาทน้ำแข็งมาเพื่ออะไรกัน
เออเพราะว่ามันเท่กับแถวนี้แค่นั้นแหละ
แต่มันหนาว
เฮ้ยนี่รู้แล้วเนี่ยมันอยู่กับปล่องไฟได้
<laughs> โอ้ โอ้โหหลาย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 
เราสามารถเอาปล่องไฟไปใช้ได้ขโมยวิทยาการปล่องไฟแบบ
ชอบไอ้ชอบ โอ้โห ไวรู้เปล่าไอ้กระจกที่พื้นที่มันสร้างมาจากอะไร
เฮ้ย กระจกที่
diamond glass เอาไว้
มัน
diamond glass
ไดมอนด์เลยเหรอ
diamond glass กระจกแก้วกันเลย ไอ้กระจกเพชร
โอ้แค่เดินสำรวจก็คุ้มแล้ว เออคุ้มตรงไหนเนี่ย
ไอ้ไวติดหนาวอ่ะเราติดหนาวอ่ะ
เฮ้ยแล้วใครเปิดประตูบ้าน
ติดหนาวกันอะไรกัน
<laughs> เดี๋ยวก็ตกไปตายกันหรอก
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีเจ็ตแพ็กก็ตายเลยนะตรงเนี้ย
โอ้โหโอ้ยหนาวหนาวไว้หนาวหนาว
จ้าไปหาปล่องไฟปล่องไฟชั้นสอง
เรือตองใช่ใช่ใช่มันมีกองไฟฉัน
เออไม่ก็ปล่องไฟหน้าปราสาทอะ
เตาผิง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  เตาผิงเตาผิง
เนี่ยเออปล่องไฟนี่ก็ช่วยได้
โอ้โหวันนี้ต้องยืนอัดขนาดนี้อะไรพูดถึงจะหายหนาวดิ
<laughs> ต้องมายืนบนไฟอ่ะ
แย่แล้วไว้ที่นี่มัน
บ้านลำบากจังเลยนะ
ลายเราต้องกินซุปหิมะทุกวันเลยก็ได้ ถ้าแต่ซุปหิมะมันทำไงนะ โอ้เอาน้ำแข็งมาทำ เดี๋ยวเราต้องไปเรียนการทำสูตรอาหาร
โอ้
หายหนาวลงมาหน่อยละแต่ว่าเลือดก็หายไปเยอะเหมือนกัน
<laughs> ไม่น่า
แต่ว่าอย่างน้อยที่เนี่ย ถ้าไม่นับเรื่องตกไปตายก็ดีกว่าโพไซดอนเยอะ
<laughs> โพไซดอนมีอะไรบ้างเนี่ยจ้าสร้างยัง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โพไซดอน
หอ
ไม่ใช่โพไซดอนหอคอยหอคอย
หอคอยฟอยอะนะ
เออหอคอยเตารอน ที่นี่ดีกว่าหอคอยเตารอนเยอะเลยถ้าไปตึกว่าตกไปตายกัน
<laughs> ทำเลมันไม่ค่อยดีอะนะเอ้ยแต่มันเหมือนมันมีบ่อน้ำแร่แถวนี้นะ เราสามารถกระโดดลงไปตายได้เลยเอ้ยไม่ตายไม่ตาย กระโดดลงไปหาบ่อน้ำแร่ จริงๆมันไม่ควรสร้างตรงนี้นะ แย่จังเลย ไม่น่าด่วนเลย
เห็นนะทำไมมันขึ้นบล็อกแดงเนี่ย ตรงนี้มันควรเป็นจุดเกิดของไอ้เคดีกว่าทำไมมันขึ้นเป็นสีช่างมันเถอะ
เฮ้ย นี่คือบ้านของจ้างั้นเหรอ
แล้วมันไม่ใช่บ้านหรอก
ทำไม โอ้ เฮ้ย ตรงนี้เป็นที่ที่ดีจังเลยนะ
มันคือ
เรือนี่ เรือของนายสินะ
มันคือเรือหอ มันคือเรือหอห่างไว้นายเห็นบน นายอยากรู้ไหมข้างบนมันสร้างมาจากอะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้กันขึ้นไปดูอ่ะ แต่มันเรืองแสงสวยงามมากเลยยามค่ำคืน อ๋อมันคือไอ้นี่ไว้มันคือแร่ที่แถวกับเพชรอะ
เอ้า <laughs> ไปขโมยหลังคาไอรอนมาแล้ววางหญ้าคืนอะไรเนี่ย
บนหลังคาไอรอนวางยาก
<laughs>
โน
โอ้โหแต่บ้านจ้าเป็นทำเล
เนี่ยไว้เห็นไว้เห็นไอ้นี่ว่ะตรงพื้นเนี่ยมันคือแร่ที่เหนือกว่าเพชร
เนี่ยนะ โอ้
แร่รู้ไหมอ่ะความจริงไว้ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ
อ่ะ ใส่คืนเนี่ย
เรามันกลายเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่นะ อาจจะต้องวางอีกอันหนึ่งอย่างนี้ป่ะ
ไว้ต้องวางก่อนแล้วกด
อ๋อ
R
โอเคเนี่ยได้ละ
ได้ป่ะ
ได้ละ
ได้อ่ะ
กด R เพื่อเป็นการพลิก
โอเค โอเคได้ละได้ละได้มุมเดียวมุมเดียวมุมเดียว
โอ้ โหเทคนิคขั้นสูงที่ไม่เข้าใจ
<laughs> ดีนะวิกิพีเดียช่วยท่านได้
<laughs>
ไว้บางทีเราอาจจะต้องการบ้านแบบบ้านจริงๆก็ได้อาจจะไม่ใช่บน แล้วก็ไม่ใช่ยานบินหลังนี้ นายคิดเหมือนเราไหมว่าเราต้องมีบ้าน
ใช่แล้ว ไม่งั้นเราก็จะไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เฮ้ย อันนี้คืออะไร ว้าว
หลังเรือหอก็เป็นบ้านไง
เฮ้ย นายต้องการหอไอเฟลไหม
บอกไอเฟลอะคิดดีๆ
<laughs>
ตรงนี้ไม่ปิดอะไรทั้งนั้นเลยใช้บล็อก แทงไว้ในสุดเราก็จะมีบ้านอยู่ ไปให้พ้นแถวนี้ว่ะรู้สึกว่าเราเงียบ
เออ ถ้าเกิดสร้างใกล้ๆกันมันน่าจะ อ่า
ไม่แต่ว่ามันใช้บล็อกทองอย่างนั้นหนึ่งเองไว้
ไม่ เออ มันไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างที่
มันไม่ใช่ทุ่มทุนสร้างแบบ เนี่ยเนี่ยใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยใช่ป่าวะ แต่ก็แหลกแต่ก็แหลกอยู่อะหน่อยหนึ่งไม่ไม่ไม่
โอ้ แบบ นิดนึงโอ้ยเฮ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 ้ยมันมีพลุอ่ะ
ดีกันนะ พอเราสร้างบ้านเสร็จแล้วไงล่ะ
ว้าว
คอมพีท
แล้วบล็อกอันนี้เราสามารถดึงออกมาได้ด้วย
โอ้ย
โอ้ยบ้านที่หรูหรา
ไว้เราเป็นราชาแห่งสกายริมแล้วไว้
<laughs>
เพราะว่าห้องราชาโอ้
โอ้โอ้ยมี damage ไฟนะ
เฮ้ยเฮ้ยไว้ไว้ตรงนี้มีชั้นวางหนังสือแสดงว่าเราเอาของทุกอย่างมาไปยัดเก็บได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมเลยโอ้นี่แหละบ้านไว้
เฮ้ย
มีกล่องมีกล่องเก็บของมีเตียง มีที่นั่งที่นั่งบัลลังก์พระราชา
เฮ้ยพระราชาอาจจะต้องการกาแฟก็ได้นะ
เฮ้ยไว้ไว้นายควรไปตั้งที่อื่นที่ไม่ใช่ตรง บัลลังก์พระราชาไว้ ไว้เลือกห้องอะไรเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยคุณคิดถูกแล้วที่คุณเลือกไอ้ของสกายริม
<laughs>
คิดถูกแล้วที่ไม่สร้าง
เฮ้ย เก้าอี้อันนี้นี่มัน
หลังจากเราเรียนเทคโนโลยีการโยกมาก็
เนี่ยเราก็เลย สามารถโยกเก้าอี้ให้เข้าที่ได้
เออ ยอดเลย ว่าแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหเนียนเนียนเหมือนถังเลยอ่ะ มันคือเปลือกมันคือต้นหญ้าแต่ว่ามันเนียนเหมือนกับถังในเกมสกายริม
คือไงกับสกายริมมีตู้ <laughs> กาแฟ
ยังไงนี่ก็เป็นห้องของนายเอาไว้
<laughs>
แทงก็เป็นพีทเดือดได้นะ
ห้อง เฮ้ยงั้นก็ต้องหมูย่าง
<laughs> สกายรั่ว
อืม
แต่น่าเสียดายเกมนี้มันไม่มีห้องปรุงยานะมีห้องปรุงยาจะเหมือนสกายริม แต่แค่นี้ก็สุดๆแล้วแหละสกายริมที่มีตู้เย็นกันเลย
ยุคของเครื่องใช้ไฟฟ้า